โอ้โหนะฮะชื่นมื่นเริงร่ากันเป็นทิวแถวเลยนะฮะสำหรับเด็กผีทุกหมู่เหล่าก็แหมขอแสดงความยินดีกับเด็กผีด้วยและกันแสดงความยินดีกับตัวเองนะฮะอาร์เซนอลจ่าฝูงว่าร้อนแรงกระซวกไส้ ชนะห้าเกมติดต่อกัน แต่มีอันต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวานนี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถหยุดสถิติชนะรวดของ ทีมไอ้ปืนโตได้สำเร็จแล้วก็เป็นชัยชนะเกมที่สี่ติดต่อกันของตัวเองด้วย <laughs> แหมพูดถึงแล้วก็มีความสุขนะฮะแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับก็คือ พูดถึงรูปเกมเนี่ยอาร์เซนอลเขาเหนือกว่านะฮะเขาเล่นเป็นระบบ แล้วก็มีทีมเวิร์กมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะครองบอลได้มากกว่าเยอะเลยนะฮะบุกมากกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่าเพียงแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงตัวจริงมันต้องแบบนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปครองบอลอะไรมากมาย แมนยูที่ผมรู้จักที่คุณรู้จักโดยเฉพาะยิ่งในยุค นะฮะในยุคเรืองอำนาจ จากการทำงานของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ย แมนยูไม่ได้ทีมที่เล่นสวยงามไม่ใช่ทีมที่ครองบอลเคาะ ชึ่งช่างชึ่งช่างกันตามช่องแบบแมนซิตี้ไม่ได้เล่นสวยงามแบบอาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์อะไรแบบนั้นนะแมนยูปีศาจแดงตัวจริงเนี่ย มีความเขาเรียกว่ามี จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่การเล่นเกมรุกแบบฉาบฉวยนะจู่โจมรวดเร็วนะครับแล้วก็มีความเฉียบคมเด็ดขาด และทั้งสามประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งมาจากอาร์เซนอลในเกมล่าสุดเนี่ย ก็เกิดจากการเล่นนะในจังหวะฉาบฉวยในจังหวะจู่โจมที่สายฟ้าฟาดทั้งสามประตูเลยไม่ได้มาจากการครองบอลบุกกดดันบุกกระหน่ำคู่แข่งอย่างต่อเนื่องแล้วค่อยๆยิงอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะฮะมาจากการเล่นจังหวะฉาบฉวยแล้วก็การจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพนี่นะฮะเขาเรียกว่าดึงบรรยากาศดึงความรู้สึกเก่าๆ ของเด็กผีที่เคยรู้สึกใน ยุคเรืองอำนาจของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแม้ว่าเกมจะเป็นรองก็ตามแต่ ถ้าถ้าเราจำกันได้นะแมนยูก็จะเป็นแบบนี้แหละมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ มีดราม่าเล็กน้อยนะฮะจากจังหวะที่อาร์เซนอลเนี่ย เขา ทำประตูได้ก่อนเมื่อวานเกมเมื่อคืนเนี่ยนะฮะเป็นแมนยูเนี่ยที่เริ่มต้นได้ดีกว่าสิบนาทีแรกเนี่ยครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวมีโอกาสได้ประตูเนี่ยอยู่ถึง สองสาม ครั้งแล้วก็ ทันใดอ่ะถูกอาร์เซนอลเนี่ยเสียบอลเอริกเซนเสียบอลถูกอาร์เซนอลแย่งได้ ชิงจังหวะโต้กลับเนี่ยเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะกระทุ้งตะข่ายให้อาร์เซนอลได้แต่พอดูภาพช้านะครับก็ ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าคริสเตียนเอริกเซนถูกมาตินโอเดกาดทำฟาวล์นะฮะในสายตาของผมเนี่ยอย่าว่าลำเอียงอย่าว่าเข้าข้างเลยผมมองว่าฟาวล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า โอเดกาดเนี่ยเข้ามาแซะนะครับไม่โดนบอลแซะทั้งข้างล่างข้างบนมือก็ออกนะครับทำให้คริสเตียนเอริกเซนเสียหลักเสียการครอบครองบอลนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็มีคนมาบอกอีกแล้วบอก โอ้มันมีแฟนอาร์เซนอลแบบเฉพาะกิจอะพี่เมื่อวานแฟนอาร์เซนอลแม่งเยอะขึ้นน่ะ แล้วเขาก็โวยโวยจังหวะเนี้ย ว่าโอ้โหเฮ้ยทำไมแมนยูก็เคยทำแต่แมนยูได้ประตูเมื่อสามปีที่แล้วเออนะส่วนอาร์เซนอลทำ วี อาร์ บอกฟาวล์ <laughs> แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้ามันทนไม่ได้ถ้ามันรับไม่ได้นะถ้ามันแบบรักความยุติธรรมแบบเต็มระดา มึงกรีดออกมาครับ กรีดมันออกมากรีดกรีดกรีด <laughs> กรีด <laughs>